ของติดกับชายแดนไทยเฮานี่แหละค่ะ เบิ่งเสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นก็เป็นตาซื้อคือหยังพี่น้องเอ้ย บางหม่องก็เหยียบผ้าถุงล่ม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ของติดกับชายแดนไทยเฮานี่แหละค่ะ เบิ่งเสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นก็เป็นตาซื้อคือหยังพี่น้องเอ้ย บางหม่องก็ถามเพิ่นเพิ่นว่าผืนละร้อยเพิ่นว่าเพิ่นก็ยิ้มงามของเพิ่นอยู่ได้ค่ะ นี่ค่ะร้านค้าช่องจอมเขมรนะคะ ผืนหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะเนาะทั้งหยิบแล้วเรียบร้อย เป็นสายหยุ่มนะคะ เพื่อจะไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ เหยียบผ้าถุงล่ม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ เฮ็ดนี่ค่ะ ว่าสิไปซื้อไปให้ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นนุ่งง่ายนะคะ นั่นแหละ ก็มาถามแม่ค้าเนาะค่ะ ผืนหนึ่งก็ก็แพงอยู่เนาะค่ะหยิบเสร็จแล้วก็หนึ่งร้อยบาทเพิ่นว่า นี่ค่ะ ดีค่ะแม่ค้า คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะไปลงอุโบสถเนาะค่ะ เป็นวันพระใหญ่ พอดีผ่านมาพี่น้องเอ้ยเข้ามาพี่ละมาเห็นตลาดช่องจอมเนาะค่ะเนาะ เห็นตลาดเป็นตะเบิงนี่ค่ะย่าเหยียบผ้าถุงล่ม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ เฮ็ดนี่ค่ะ ว่าสิไปซื้อไปให้ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นนุ่งง่ายนะคะ แม่ค้าเพิ่นก็ต่อราคา อืมแม่ค้าน่ารักเฮ็ดนี่ค่ะ ว่าสิไปซื้อไปให้ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นนุ่งง่ายนะคะ นั่นแหละ ก็มาถามแม่ค้าเนาะค่ะ ผืนหนึ่งก็ก็แพงอยู่เนาะค่ะหยิบเสร็จแล้วก็หนึ่งร้อยบาทเพิ่นว่า นี่ค่ะ ไปลงอุโบสถเนาะค่ะ เป็นวันพระใหญ่ พอดีผ่านมาพี่น้องเอ้ยเข้ามาพี่ละมาเห็นตลาดช่องจอมเนาะค่ะเนาะ เห็นตลาดเป็นตะเบิงนี่ค่ะย่าเหยียบผ้าถุงล่ม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ถามเพิ่นเพิ่นว่าผืนละร้อยเพิ่นว่าเพิ่นก็ยิ้มงามของเพิ่นอยู่ได้ค่ะ นี่ค่ะร้านค้าช่องจอมเขมรนะคะ ให้เพิ่นใส่เพราะว่าเวลาเวลานี้เพิ่นสิบ่ค่อยลุกนุ่งนะคะ เพิ่นชอบนุ่งลามเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่า ทีนี้ก็สินั่นแหละ ก็มาถามแม่ค้าเนาะค่ะ ผืนหนึ่งก็ก็แพงอยู่เนาะค่ะหยิบเสร็จแล้วก็หนึ่งร้อยบาทเพิ่นว่า นี่ค่ะ อย่าเดินก่อนนะคะ มาจากทำบุญกันนะคะ แวะชมของเนาะค่ะเนาะเพื่อที่ซื้อพัดลมเนาะค่ะเนาะสิไปหาพัดลมก็ไป ไปหาเบิ่งก็โอ้ถามเพิ่นเพิ่นว่าผืนละร้อยเพิ่นว่าเพิ่นก็ยิ้มงามของเพิ่นอยู่ได้ค่ะ นี่ค่ะร้านค้าช่องจอมเขมรนะคะ สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่นั่นก็มาเที่ยวตลาดช่องจอมเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาไปทำบุญเนาะค่ะผ่านมาทางนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นย่าเดินก่อนนะคะ มาจากทำบุญกันนะคะ แวะชมของเนาะค่ะเนาะเพื่อที่ซื้อพัดลมเนาะค่ะเนาะสิไปหาพัดลมก็ไปไปหาเบิ่งก็โอ้เหยียบผ้าถุงลม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ค่ะ ผืนหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะเนาะทั้งหยิบแล้วเรียบร้อยเป็นสายหยุ่มเนาะค่ะเพื่อจะไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ โอ้ยพี่น้องมีแต่ราคาแพงๆคือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่านี่มาเบิ่งผ้าถุงเพิ่นก็งามงามพี่น้องเพิ่นน่ะ ผ้าถุงนะ ไปตาไปใส่จ้ะเพิ่นหยิบเนาะค่ะเนาะหยิบสำเร็จคนก็หลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ แต่ว่าอันพ่อใหญ่ก็ก็ย่างแวบๆมาเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ นี่เอิ้นพ่อใหญ่เรามาเบิ่ง อันค่ะ ผืนหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะเนาะทั้งหยิบแล้วเรียบร้อยเป็นสายหยุ่มเนาะค่ะเพื่อจะไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ เหยียบผ้าถุงล้ม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ให้เพิ่นใส่เพราะว่าเวลาเวลานี้เพิ่นสิบ่ค่อยลุกนุ่งนะคะ เพิ่นชอบนุ่งลามเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่า ทีนี้ก็สิที่รับชมจ้า เหยียบผ้าถุงล้ม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ เหยียบผ้าถุงล้ม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ดีค่ะแม่ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ผืนหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะเนาะทั้งหยิบแล้วเรียบร้อยเป็นสายหยุ่มเนาะค่ะเพื่อจะไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ อย่าเดินก่อนนะคะ มาจากทำบุญกันนะคะแวะชมของเนาะค่ะเนาะเพื่อที่ซื้อพัดลมเนาะค่ะเนาะสิไปหาพัดลมก็ไปไปหาเบิ่งก็โอ้เฮ็ดนี่ค่ะ ว่าสิไปซื้อไปให้ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นนุ่งง่ายนะคะ ผืนหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะเนาะทั้งหยิบแล้วเรียบร้อยเป็นสายหยุ่มเนาะค่ะเพื่อจะไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ เฮ็ดนี่ค่ะ ว่าสิไปซื้อไปให้ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นนุ่งง่ายนะคะไปลงอุโบสถเนาะค่ะเป็นวันพระใหญ่ พอดีผ่านมาพี่น้องเอ้ยเข้ามาพี่ละมาเห็นตลาดช่องจอมเนาะค่ะเนาะเห็นตลาดเป็นตะเบิงนี่ค่ะยายดีค่ะแม่ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆคลิปนี้ค่ะ ว่าสิไปซื้อไปให้ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นนุ่งง่ายนะคะ ไปลงอุโบสถเนาะค่ะ เป็นวันพระใหญ่ พอดีผ่านมาพี่น้องเอ้ยเข้ามาพี่ละมาเห็นตลาดช่องจอมเนาะค่ะเนาะเห็นตลาดเป็นตะเบิงนี่ค่ะย่าย่าเดินก่อนนะคะ มาจากทำบุญกันนะคะ แวะชมของเนาะค่ะเนาะเพื่อที่ซื้อพัดลมเนาะค่ะเนาะสิไปหาพัดลมก็ไป ไปหาเบิ่งก็โอ้ถามเพิ่นเพิ่นว่าผืนละร้อยเพิ่นว่าเพิ่นก็ยิ้มงามของเพิ่นอยู่ได้ค่ะ นี่ค่ะร้านค้าช่องจอมเขมรนะคะที่รับชมจ้า เหยียบผ้าถุงล่ม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ดีค่ะแม่ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะเหยียบผ้าถุงล่ม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ค่ะ ผืนหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะเนาะทั้งหยิบแล้วเรียบร้อยเป็นสายหยุ่มเนาะค่ะเพื่อจะไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่นั่นก็มาเที่ยวตลาดช่องจอมเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาไป ทำบุญเนาะค่ะผ่านมาทางนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดนี่ค่ะ ว่าสิไปซื้อไปให้ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นนุ่งง่ายนะคะ ดีค่ะแม่ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยพี่น้องมีแต่ราคาแพงๆคือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่านี่มาเบิ่งผ้าถุงเพิ่นก็งามงามพี่น้องเพิ่นน่ะ ผ้าถุงนะ ไปตาไปใส่จ้ะเพิ่นหยิบเนาะค่ะเนาะหยิบสำเร็จ ผืนหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะเนาะทั้งหยิบแล้วเรียบร้อยเป็นสายหยุ่มเนาะค่ะเพื่อจะไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ เหยียบผ้าถุงล่ม ก็เลยเอาไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ อย่าเดินก่อนนะคะ มาจากทำบุญกันนะคะแวะชมของเนาะค่ะเนาะเพื่อที่ซื้อพัดลมเนาะค่ะเนาะสิไปหาพัดลมก็ไปไปหาเบิ่งก็โอ้ ให้เพิ่นใส่เพราะว่าเวลาเวลานี้เพิ่นสิบ่ค่อยลุกนุ่งนะคะ เพิ่นชอบนุ่งลามเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่า ทีนี้ก็สิเฮ็ดนี่ค่ะ ว่าสิไปซื้อไปให้ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นนุ่งง่ายนะคะ คนก็หลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ แต่ว่าอันพ่อใหญ่ก็ก็ย่างแวบๆมาเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ นี่เอิ้นพ่อใหญ่เรามาเบิ่ง อันนั่นแหละ ก็มาถามแม่ค้าเนาะค่ะ ผืนหนึ่งก็ก็แพงอยู่เนาะค่ะหยิบเสร็จแล้วก็หนึ่งร้อยบาทเพิ่นว่า นี่ค่ะ อย่าเดินก่อนนะคะ มาจากทำบุญกันนะคะแวะชมของเนาะค่ะเนาะเพื่อที่ซื้อพัดลมเนาะค่ะเนาะสิไปหาพัดลมก็ไปไปหาเบิ่งก็โอ้คนก็หลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ แต่ว่าอันพ่อใหญ่ก็ก็ย่างแวบๆมาเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ นี่เอิ้นพ่อใหญ่เรามาเบิ่ง อันถูกดีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็มันหนาดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นหยิบไปก็ผืนละร้อยนะคะนั่นแหละ ก็มาถามแม่ค้าเนาะค่ะ ผืนหนึ่งก็ก็แพงอยู่เนาะค่ะหยิบเสร็จแล้วก็หนึ่งร้อยบาทเพิ่นว่า นี่ค่ะ ที่รับชมจ้า คนก็หลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ แต่ว่าอันพ่อใหญ่ก็ก็ย่างแวบๆมาเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ นี่เอิ้นพ่อใหญ่เรามาเบิ่ง อัน คนก็หลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ แต่ว่าอันพ่อใหญ่ก็ก็ย่างแวบๆมาเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ นี่เอิ้นพ่อใหญ่เรามาเบิ่ง อันโอ้ยพี่น้องมีแต่ราคาแพงๆคือกันเนาะค่ะเนาะ